สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทางเกมเขาอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะก็จะเป็นกิจกรรมไปกดไอ Subscribe YouTube ของทางเกมเขานะครับผมจะเป็น เดี๋ยวตามลิงก์ที่ผมได้แปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมผมจะแปะลิงก์ไว้ให้กดเข้าไป เชื่อมกับหน้าของไอ YouTube ของทางเพจเกมเขานะครับผมก็คือถ้าเราสมมติเรากด Subscribe ถึง ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย ก็คือ ทุกๆ ห้าร้อย ยอด Subscribe นะครับผมเขาจะแจกชิ้นส่วนมาให้เราทั้งหมด ห้าสิบ เศษนะครับผมสมมติถึง ห้าร้อยเราก็ได้ ห้าสิบ เศษ แล้วก็ถึง หนึ่งพัน Subscribe อย่างนี้แล้วก็จะได้เพิ่มอีก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย เศษชิ้นส่วนของแฮนค็อกนะครับผมแล้วกด หนึ่งพันห้าร้อย ปุ๊บก็จะได้เพิ่มอีก ห้าสิบ ก็คือทุกๆยอด sub เพิ่มขึ้น ห้าร้อย ยอดนะครับผมเราจะได้ชิ้นส่วนของโบอาแฮนค็อกนะครับผมก็คือตัวนี้ นี่ตอนนี้เลยเพิ่มขึ้นมาทีละ ห้าสิบ นะครับผมแต่ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ ห้าพัน Subscribe นะครับผมทั้งหมดจะได้ทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นส่วนของโบอาแฮนค็อกนะครับผมใครที่ยังไม่มีโบอาแฮนค็อกก็ จะได้มีแบบฟรีๆกัน ห้าร้อย เศษก็คือสามารถที่จะอัพเป็นระดับ สิบห้า ดาวได้เลยนะครับผม จากไม่มีกี่ตัว ศูนย์ ดาวถึง ห้า ดาวนั้นใช้เป็น สามร้อยสามสิบ เศษ แล้วก็เอาชิ้นส่วนอื่นมาอัดเป็น สิบห้า ดาวแล้วกันเนาะก็จะเหลืออีก หนึ่งร้อย เท่าไหร่ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เศษก็ไว้อัดฮาคิได้ สาม ฮาคินะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆสำหรับสายฟรีเรานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับผมช่วยกันไปกดไลค์เอ้ยกด Subscribe ของช่อง YouTube ด้วยนะครับผมก็ไปกด ช่องของเกมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมเอาไว้ ชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดทางภาษาไทยของเพจเกมก็จะมารับชมที่ช่องของผมนี้ก็ได้นะครับผมจะมีชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดกิจกรรมอะไรต่างๆทุกครั้งที่มีกิจกรรมผมก็จะประกาศผ่าน ช่องทางของ YouTube นี้และก็ทางในเพจนะครับผม และตอนนี้มันจะอยู่ยอด sub มันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน sub เนาะก็เขาทยอยแจกโค้ดมาเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะประกาศโค้ด ไว้ที่ในเพจให้ละกันนะครับผมผมจะประกาศเรื่อยๆผ่านช่องทางเพจของผมเองเนาะตามชื่อช่องนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามเพจผมก็อย่าลืมไปกดไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเนาะ ส่วนกิจกรรมที่แบบ ที่ยังจะมีเข้ามาในอนาคตนั้นก็รอติดตามได้ทั้งทางเพจของเกมแล้วก็เพจของผมแล้วก็ช่องทาง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับผมจะมีชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆแล้วสำหรับแฮนค็อกก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมทั้งช่องของ YouTube ช่องของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามทางเพจแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนของ YouTube นี้ก็อย่าลืมไปกดไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมอัปเดตข้อมูลข่าวสารหรือว่ารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเกมไม่ว่าจะมี รหัสมาแจกมีโค้ดหรือมีอะไรต่างๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดเบื้องต้นของกิจกรรมของรูปกด Subscribe ของที่เขาจะแจกเป็นแฮนค็อกเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตามที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปว่าช่วยกันไปกด Subscribe ของ YouTube ทางเพจเกม ทุกๆ ห้าร้อย sub เราจะได้ ห้าสิบ เศษนะครับผมก็รวมทั้งหมดสิ้นสุดที่ ห้าพัน Subscribe ห้าร้อย ชิ้นส่วนโบอาแฮนค็อกนะครับผมประมาณนี้ง่ายๆเลย ลิงก์ก็กดได้ที่ใต้คลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ